เจนิสคลานเข้าไปในแผงไม้แล้วมองไปรอบๆแล้วตอนนั้นเองเธอก็เห็นแอนนาเบลคลานมาทางเธอ แอนนาเบลคลานขึ้นมาค่อมและสำรอกของเหลวสีดำใส่เจนิส สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Open-Airmovie ช่องนี้เหมือนเดิมเลยเราจะกลับมาสปอยซีรีส์สปอยหนังให้ทุกคนฟังนะครับโดยผมอาร์ม Open-air เราจะกลับมาสปอยหนังในรูปแบบเดิมให้ทุกคนฟังหนังที่เรามาสปอยในวันนี้นะครับคือเรื่อง Annabelle Creation กำเนิดตุ๊กตาผีความจริงแล้วนะครับ Annabelle ภาคนี้เนี่ยเป็นภาค 2 แต่มันคือจุดกำเนิดของตุ๊กตาผมเลยหยิบยกมาสปอยให้ทุกคนฟังกันก่อนหนังจะเล่าเรื่องราวของครอบครัวทำตุ๊กตาครอบครัวหนึ่งครอบครัวเมาลินที่โชคร้ายสูญเสียลูกสาวไปอย่างน่าเศร้าทำให้พวกเขาหันเข้าหาศาสตร์มืดเพียงเพราะต้องการจะพบลูกสาวของพวกเขาอีกครั้งแต่กลับกลายเป็นการนำพาปีศาจร้ายมาใกล้ตัวของพวกเขาแทนจนกระทั่งพวกเขาต้องนำวิญญาณสิงในตุ๊กตาและกักขังไว้ในห้องปิดตาย จนกระทั่งการมาถึงของกลุ่มเด็กกำพร้าและแม่ชีจากคริสตจักรซึ่งได้รับอนุญาตจากสามีภรรยามอลลินให้มาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันจนกว่าจะมีครอบครัวมารับอุปถัมภ์เด็กเหล่านี้ไป ทำให้วิญญาณร้ายได้มีโอกาสกลับมาหลอกหลอนพวกเขาและทุกคนในบ้าน พวกเขาต้องเจอกับอะไรบ้างและจะรอดจากความน่ากลัวของปีศาจร้ายไปได้ยังไงถ้าอยากรู้กันแล้วก็ ไปสปอยกันครับ หนังเริ่มต้นด้วยตัวละครที่ชื่อแซมเขาได้เปิดโรงงานผลิตตุ๊กตาทำมือชื่อมอลลิน ภรรยาของแซมเธอชื่อเอสเตอร์และมีลูกสาวน่ารักหนึ่งคนแอนนาเบล วันนี้ในตอนที่แซมทำงานอยู่เขาได้สังเกตเห็นมีกระดาษถูกสอดมาจากช่องประตูแซมเลยเดินไปหยิบกระดาษแผ่นนั้น มันมีข้อความว่าหาให้เจอแซมรู้ทันทีว่ามาจากใคร เขาเดินออกจากห้องทำงานกลับเข้าไปในบ้านแซมมองไปรอบๆก็เห็นกระดาษอีกแผ่นวางทิ้งไว้เขียนว่าใกล้แล้ว และตรงหน้าเขาก็เห็นเงาคนเดินผ่านไปอีกห้องแซมเข้าไปในห้องนั้นก็รู้ว่าลูกสาวตัวน้อยของเขาหลบอยู่ที่หลังม่าน แซมได้หยิบปากกาขึ้นมาแล้วเขียนข้อความวางทิ้งไว้ที่เปียโนซึ่งแน่นอนแอนนาเบลออกมาจากที่ซ่อนและหยิบกระดาษที่พ่อทิ้งเอาไว้มาอ่านมันเขียนเอาไว้ว่าเจอตัวแล้ว และแซมก็โผล่มาจากด้านหลังจับตัวสาวน้อยและหยอกล้อกันมันคือการเล่นซ่อนหาในแบบของสาวน้อยแอนนาเบล เช้าวันต่อมาแซมก็พาครอบครัวมาที่โบสถ์ตามปกติแต่ตอนกลับรถของพวกเขายางรั่วแซมก็เลยต้องจอดข้างทางและพยายามซ่อมมัน ครู่หนึ่งเอสเตอร์ก็เห็นว่ามีรถคันหนึ่งกำลังขับผ่านมาเธอเลยเดินมาหาแซมแล้วบอกว่าจะลองเรียกรถคันนั้นดูเพื่อจะขอความช่วยเหลือได้ ตอนนั้นแซมก็กำลังดึงล้อออกมาจากตัวรถน็อตก็เลยกระเด็นไปกลางถนนซึ่งเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นสาวน้อยแอนนาเบลที่ยืนอยู่เธออาสาไปเก็บน็อตให้เธอวิ่งออกไปกลางถนนและใช่แอนนาเบลถูกรถที่วิ่งมาชนเข้าอย่างแรง ซึ่งทำให้ครอบครัวมอลลินต้องสูญเสียลูกสาวตัวน้อยของพวกเขาไป จากนั้นเรื่องราวก็ผ่านไปถึง 12 ปี ทั้งแซมและเอสเตอร์จมอยู่กับความทุกข์ของการสูญเสียนานมากแล้ว พวกเขาคงอยากที่จะผ่านมันไป แซมเลยตัดสินใจใช้บ้านของเขาเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กๆ จากโรงเรียนสตรีเซนต์กุตเตส โดยมีซิสเตอร์ชาร์ลอตมาดูแลเด็กสาวทั้ง 6 คนด้วย และมีหลวงพ่อเมสซี่ขับรถมาส่ง ระหว่างทางซิสเตอร์ก็บอกบาทหลวงว่ามันคงเป็นพรจากสวรรค์ที่คุณมอลลินให้เธอย้ายมาอาศัยอยู่ที่นี่ พอมาถึงบ้านแซมก็มารอต้อนรับทุกคนอยู่แล้ว เขาพาเด็กๆเข้ามาดูในบ้าน เด็กดูตื่นเต้นกันมาก บ้านหลังนี้ดูใหญ่โตและสะดวกสบาย แตกต่างจากที่พวกเธอเคยอยู่ แซมบอกว่าเขากับเอสเตอร์ ภรรยาของเขาที่ไม่ค่อยสบาย อยู่กันที่ห้องหนึ่งที่ชั้นล่าง เด็กๆสามารถเลือกใช้ห้องส่วนอื่น และห้องชั้นบนได้ แต่ตัวซิสเตอร์ก็บอกแซมว่า พอจะมีทางที่ฉันจะอยู่กับเจนิสข้างล่างไหมคะ คือเจนิสถูกโรคโปลิโอเล่นงาน จนขาข้างหนึ่งของเธอเดินไม่สะดวก ตัวแซมที่เห็นแบบนั้นเขาเลยเปิดสวิตช์ที่ผนัง แล้วก็มีเก้าอี้ไฟฟ้าที่สามารถใช้นั่งไปที่ชั้นบนได้ แซมบอกว่าเขาติดตั้งไว้ให้กับภรรยาของเขา แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เจนิสสามารถใช้ได้ แซมสอนวิธีการใช้ให้กับเจนิส เก้าอี้ไฟฟ้าใช้งานง่าย แต่ต้องรัดเข็มขัดก่อนทุกครั้งเครื่องถึงจะทำงาน เจนิสเลยลองนั่งเก้าอี้ขึ้นไปที่ชั้นบน ตามด้วยเด็กคนอื่นๆ เจนิสเข้าไปในห้องแรก แต่ก็ถูกแนนซี่กับแคโรลแย่งห้องนอนนี้ไป เธอเลยเดินต่อมาที่อีกห้อง แต่ก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไป แซมก็เดินมาห้ามไว้และพูดว่าห้องนี้ล็อก และจะล็อกตลอดไป เจนิสไปที่อีกห้องซึ่งมีลินดาอยู่ข้างในแล้ว ลินดาชวนเจนิสให้นอนด้วยกัน ส่วนทางด้านซิสเตอร์ชาร์ลอตเธอก็กำลังจัดของในห้อง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างมาจากด้านหลัง ซึ่งมันเป็นลิฟต์สำหรับส่งอาหาร เธอลองเปิดดูข้างในแล้วก็ปิดมัน แต่เพียงแค่เธอหันหลัง ประตูลิฟต์ก็เปิดขึ้นเองอย่างแรงจนเธอตกใจและจ้องอยู่แบบนั้น ก่อนที่แนนซี่จะเข้ามาขอไปสำรวจนอกบ้าน ลินดาก็ชวนเจนิสออกตามไปด้วย แต่เจนิสบอกว่าอย่าสงสารฉัน เธอสัญญาแล้วไงว่าจะทำกับฉันเหมือนคนอื่นๆ ลินดาเลยยอมและออกไปพร้อมกับเด็กคนอื่นๆ โดยเจนิสทำได้แค่ยืนมองเพื่อนๆผ่านหน้าต่าง และในมื้ออาหารค่ำตอนที่ทุกคนร่วมกันสวดก่อนอาหาร ก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้นมา มันเป็นเสียงกระดิ่งที่เอสเตอร์ใช้เวลาเรียกหาแซม ตัวแซมก็บอกทุกคนว่าผมต้องขอตัวก่อน แล้วก็เดินออกจากโต๊ะอาหารไป ซึ่งแครอลก็เกิดความอยากรู้เลยลุกขึ้นตามไปดูในห้อง แต่ยังไม่ทันได้เห็นอะไรมาก ตัวเธอก็ถูกซิสเตอร์ชาร์ลอตดุเอา ในคืนนั้นก่อนนอน เจนิสกับลินดาก็สวดมนต์ก่อนนอน และยังขอพรให้พวกเธอมีคนรับอุปการะไปด้วยกัน อยู่บ้านหลังเดียวกัน เป็นพี่น้องกันแบบนี้ตลอดไป และกลางดึกเจนิสตื่นขึ้นมาเพราะเธอได้ยินเสียงใครเดินอยู่ที่หน้าประตู พอเธอขยับตัวไปดู ก็เห็นมีคนเอากระดาษสอดเข้ามาใต้ประตู เจนิสเดินไปหยิบกระดาษขึ้นมาอ่านมันเขียนว่า หาให้เจอ เธอเดินออกมานอกห้องและเห็นว่ามีกระดาษถูกส่งออกมาจากห้องที่แซมล็อกเอาไว้มันถูกเขียนว่าอยู่ในนี้ และตอนนั้นประตูก็ถูกปลดล็อกจากด้านใน เจนิสตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปและมองไปรอบๆห้อง ห้องนี้เป็นห้องเก่าที่แอนนาเบลเคยอยู่เครื่องใช้ของเล่นทุกอย่างยังคงถูกเก็บไว้ในสภาพเดิม เจนิสเดินไปเปิดผ้าคลุมออกก็เจอกับบ้านตุ๊กตาและจะเจอกุญแจถูกเก็บไว้ด้วย จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากตรงผนังเจนิสเลยเดินเข้าไปดูและเจอช่องกุญแจเธอเลยใช้กุญแจที่เธอเจอไขเข้าไป พอเปิดออกเธอก็เห็นตุ๊กตาแอนนาเบลนั่งอยู่ในนั้นเจนิสจ้องดูอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะปิดผนังกลับไป แต่พอเธอหันหลังผนังก็เปิดออกเจนิสเลยเดินไปปิดมันและไขกุญแจแต่ผนังก็ยังเปิดขึ้นอีกครั้งทีนี้เจนิสเลยหยิบผ้าเอาไปคลุมตุ๊กตาแอนนาเบลเอาไว้แต่พอเธอหันหลังเดินไปตุ๊กตาก็ลุกขึ้น แต่ตัวเจนิสไม่ทันได้เห็นเธอเดินไปที่หน้าต่างก็เห็นแซมเดินอยู่นอกบ้านและเหมือนเขาจะเห็นคนอยู่บนห้องนี้ เจนิสก็เลยจะรีบออกจากห้องแต่สิ่งที่จะเห็นตรงหน้าคือตุ๊กตาแอนนาเบลที่ถูกคลุมผ้ามันยืนอยู่ตรงหน้าเธอและมันค่อยๆเดินเข้ามา เจนิสถอยหลังไปมุมห้องผ้าคลุมก็ขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ แต่พอผ้าคลุมเลื่อนออกเธอกลับไม่เจออะไรอยู่เลย เจนิสรีบออกจากห้องพอจะหันไปปิดประตูประตูห้องก็ปิดไปเองแล้วเธอรีบกลับเข้าห้องนอนก่อนที่แซมจะเจอ เช้าวันต่อมาลินดาชวนพวกแครอลกับแนนซี่เล่นซ่อนหาแครอลบอกให้ลินดาไปซ่อนแล้วพวกเธอเนี่ยจะเป็นคนหา ซึ่งจริงแล้วเนี่ยแค่อยากไล่ลินดาไปให้พ้นเท่านั้นเองแต่ลินดาก็รีบไปหาที่ซ่อนในตอนที่กำลังจะขึ้นบันไดเธอก็สังเกตเห็นแผงบางอย่างที่ขั้นบันได มันใช้เปิดประตูห้องใต้บันไดลินดาเห็นแบบนั้นเธอเลยเข้าไปซ่อนอยู่ในห้องนั้น ระหว่างที่ซ่อนอยู่ลินดาก็มองไปเห็นตุ๊กตาแอนนาเบลนั่งอยู่ที่มุมห้องเธอจ้องอยู่แบบนั้นแล้วจู่ๆตุ๊กตาก็ถูกกระชากเข้าไปในความมืดลินดาเธอตกใจถอยหลังจนออกมานอกห้อง เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พวกแครอลกลับเข้ามาพร้อมพูดกับลินดาว่าเธอซ่อนไม่เก่งเลยนะและเดินจากไปโดยไม่ได้สนใจอะไรลินดา ส่วนทางด้านเจนิสเธอมาหาซิสเตอร์ชาร์ลอตเพื่อสารภาพบาปเจนิสบอกซิสเตอร์ว่าเธอเข้าไปในห้องที่คุณเมาลินห้ามไว้ ทำให้ซิสเตอร์ชาร์ลอตตำหนิเธอว่าไม่ควรทำแบบนั้น คุณเมาลินใจดีมากที่ให้เราอยู่ที่นี่ถ้าพวกเขาโกรธและเปลี่ยนใจไม่ให้เราอยู่เราทุกคนจะต้องแยกจากกันจะลงโทษโดยให้เธอสวดมนต์เพื่อชำระล้างบาป ช่วงหัวค่ำแซมก็มาซ่อมลิฟต์ลำเลียงอาหารให้เผื่อซิสเตอร์จะได้ใช้งานได้ พอซ่อมเสร็จแซมก็เห็นรูปเหล่าแม่ชีซิสเตอร์ชาร์ลอตเลยบอกไปว่ารูปนั้นเป็นแม่ชีทั้ง3ที่เธอสนิทด้วยจากวิหารเซนต์คาธาแล้วแซมก็ถามถึงแม่ชีอีกคนที่อยู่ในมุมมืดในภาพแต่ซิสเตอร์ก็บอกไปว่าเธอไม่เคยเจอแม่ชีคนนั้นมาก่อน ในคืนนั้นเองแนนซี่กับแคโรลนั่งคลุมผ้าแล้วก็แต่งเรื่องถึงเอสเตอร์ ว่าเธอไม่ได้เป็นคนปกติเธอนอนกลางวันเพื่อจะออกจากห้องในตอนกลางคืนไปหาเหยื่อกินเธอเป็นปีศาจเธอไม่ใช่มนุษย์พร้อมหัวเราะกันอย่างสนุกสนานระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้นทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงกระดิ่งมาจากห้องเอสเตอร์มันดังมาหลายครั้งแล้วตอนนั้นเองไฟฉายในมือก็ดับลงไปและเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นมาอีกคราวนี้มันดังใกล้กับพวกเธอพอมองออกไปนอกผ้าคลุมทั้งสองก็เห็นเงาของใครบางคนเดินอยู่ใกล้ๆและกำลังเดินเข้ามา ทั้งคู่เริ่มกลัวขึ้นมาแล้วเสียงกระดิ่งก็เงียบไป แคโรลมองไปก็ไม่เจอกับใครเลยเลยพูดออกมาว่าเธอไปแล้วเธอไปแล้ว แต่ตอนนั้นก็มีร่างใครคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาตรงกลางและจับใบหน้าของพวกเธอแล้วก็หายไป แคโรลและแนนซี่ร้องด้วยความตกใจซิสเตอร์ชาร์ลอตที่ได้ยินก็เข้ามาในห้อง แคโรลบอกกับซิสเตอร์ว่าเธอเข้ามาห้องนี้เธอยืนอยู่ตรงนั้น แซมที่เข้ามาพอดีก็ถามว่าพูดถึงใครซิสเตอร์ตอบกลับไปว่าน่าจะเป็นภรรยาของคุณทั้งสองคนบอกว่าเธอมาที่นี่ค่ะ แซมตอบกลับว่าโอ้นั่นเป็นไปไม่ได้หรอกภรรยาของผมเดินไม่ได้มาหลายปีแล้ว และตอนนั้นเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นที่ชั้นล่างแซมได้เดินออกจากห้องไป ในเช้าวันต่อมาซิสเตอร์พาเด็กๆออกมานั่งเล่นนอกบ้านเจนิสที่เห็นแนนซี่ดูซึมๆไปเธอเลยถามว่าเป็นอะไรไหม เธอเห็นเอสเตอร์ในห้องจริงเหรอแนนซี่ก็ตอบว่าเธอเห็นเธอแน่ใจ แต่แคโรลก็ห้ามเอาไว้เธอบอกว่าอย่าพูดถึงมันอีกเมื่อคืนเราแค่ขวัญผวาไปเท่านั้น แล้วตอนนั้นซิสเตอร์ชาร์ลอตก็เห็นแซมขับรถออกไปข้างนอก ทำให้เมื่อเสียงกระดิ่งดังขึ้นเธอเลยตัดสินใจเข้ามาในห้องเอสเตอร์ทักทายซิสเตอร์ชาร์ลอตแล้วรบกวนขอน้ำเปล่าจากเธอซิสเตอร์มองเห็นรูปของแอนนาเบลเธอเลยพูดออกไปว่ารูปน่ารักมากค่ะเอสเตอร์ตอบกลับไปว่าใช่เธอน่ารักมากแต่โชคร้ายที่เธอถูกพรากไปตั้งแต่ยังเด็ก ตอนนั้นเจนิสที่แอบฟังอยู่นอกห้องพอเธอเดินถอยออกมาเธอก็เจอรูปของแอนนาเบลแขวนอยู่ที่ผนังและเก็บรูปภาพนั้นกลับมาที่ห้องของเธอด้วย ระหว่างที่นั่งดูรูปอยู่เจนิสก็ได้ยินเสียงเครื่องเล่นเพลงดังขึ้นเธอเดินออกมาตามเสียงนั้นและได้มาหยุดที่ห้องของแอนนาเบล เจนิสเปิดประตูเข้าไปในห้องและปิดเครื่องเล่นเพลงและตอนนั้นลินดาก็ได้ตามเข้ามาด้วยเธอสงสัยว่าห้องนี้คือห้องของใคร เจนิสก็เล่าให้ฟังว่าห้องนี้เป็นห้องของลูกสาวเจ้าของบ้านเธอเสียไปนานแล้ว ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้นลินดาก็ได้หยิบปืนของเล่นในห้องนั้นขึ้นมาและทำปืนลั่นลูกบอลที่อยู่ในกระบอกไปโดนตุ๊กตาแอนนาเบลที่นั่งอยู่ตรงนั้น พอมองอีกทีตุ๊กตาแอนนาเบลก็หันหน้ามาทางลินดา ลินดารู้สึกกลัวและพูดขึ้นมาว่าเราไม่ควรอยู่ในนี้พร้อมกับวิ่งหนีออกไป เจนิสเธอไม่ได้ตามลินดาออกไปเธอเดินไปที่โต๊ะในห้องและหยิบไดอารี่ของแอนนาเบลขึ้นมาอ่าน ในไดอารี่ว่างเปล่าอยู่หลายหน้าแต่มีอยู่หนึ่งหน้ากระดาษที่เขียนว่า วันนี้ฉันกลับมาบ้าน ทันใดนั้นประตูห้องก็ปิดลงของเล่นในห้องก็เริ่มขยับเองไฟในบ้านตุ๊กตาก็ติดขึ้นมาเจนิสก้มลงไปมองที่บ้านของเล่น แล้วเธอก็เห็นผ่านหน้าต่างของบ้านว่าใครบางคนอยู่ด้านหลังบ้านนั้น เธอยืนขึ้นมาและสบตากับแอนนาเบลที่กำลังยืนมองเธออยู่เธอพูดออกไป สวัสดี แต่แอนนาเบลไม่ได้ตอบอะไรเธอหันกลับไปแล้วมองออกนอกหน้าต่าง เจนิสเดินไปใกล้ๆและถามว่าเธอเป็นลูกสาวของคุณเมาลินใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แอนนาเบลไม่ได้ตอบคำถามที่เจนิสถามไปแต่เธอพูดขึ้นมาว่าช่วยฉันได้ไหม เจนิสรู้สึกกลัวแต่ก็กลั้นใจและถามกลับเธอต้องการอะไร แอนนาเบลเงียบไปพักหนึ่งและหันกลับมาใบหน้าเธอเปลี่ยนไปเป็นปีศาจพร้อมพูดว่าวิญญาณเธอ เจนิสกรีดร้องด้วยความตกใจเธอถอยหลังและล้มลงไปตอนนั้นเองก็มีมือจับเข้าที่ขาของเจนิสลากตัวเธอเข้าไปในความมืด เจนิสดิ้นจนสามารถหลุดออกมาได้เธอรีบเปิดประตูและออกจากห้องนั้น เจนิสเธอไปที่ด้านนอกเธอพยายามเรียกหาซิสเตอร์ชาร์ลอตแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลย ประตูห้องแต่ละห้องก็เริ่มปิดไฟตรงทางเดินก็เริ่มมืดลงเจนิสรีบไปที่เก้าอี้ไฟฟ้าเพื่อจะลงไปที่ด้านล่างเธอโยกคันโยกบังคับแต่เก้าอี้ก็ไม่ขยับเจนิสมองไปที่ห้องของแอนนาเบลประตูห้องเปิดออกและมีเงาสีดำค่อยๆออกมาจากห้องนั้นและกำลังค่อยๆคลานมาทางเจนิส เจนิสนึกขึ้นมาได้เธอรีบใส่เข็มขัดและโยกคันบังคับคราวนี้เก้าอี้ค่อยๆขยับเคลื่อนตัวไปที่ชั้นล่างอย่างช้าๆ พอเก้าอี้เคลื่อนตัวไปครึ่งทางมันก็หยุดค้างอยู่ตรงนั้นเจนิสพยายามโยกคันโยกบังคับให้ไปที่ชั้นล่างต่อแล้วเก้าอี้ก็เริ่มทำงานอีกครั้งแต่มันกลับไม่ได้เคลื่อนตัวไปที่ด้านล่างมันพาเจนิสกลับขึ้นไปที่ชั้น2เหมือนเดิม เจนิสกรีดร้องออกมาด้วยความกลัวพลางมองไปที่ด้านบนเธอเห็นแอนนาเบลยืนรอเธออยู่ที่ปลายทางนั้นเจนิสรู้สึกกลัวและพยายามหาวิธีที่จะหยุดเก้าอี้ไฟฟ้าเธอก้มลงลองปลดเข็มขัดแต่มันก็ไม่สามารถถอดออกได้ เธอมองไปอีกครั้งตอนนี้แอนนาเบลหายไปแล้วพอเก้าอี้ไฟฟ้าเคลื่อนมาถึงด้านบนเจนิสเธอมองไปรอบๆเธอไม่เจอกับอะไรรอบๆตัวเต็มไปด้วยความเงียบ แล้วตอนนั้นเธอก็ถูกกระชากออกจากเก้าอี้ไฟฟ้าลอยขึ้นไปในอากาศและถูกปล่อยให้ตกลงมาที่ชั้นล่างของตัวบ้าน เช้าวันต่อมาแซมได้พาเจนิสกลับมาหลังจากที่พาเธอไปโรงพยาบาลเจนิสไม่สามารถเดินได้อีก เธอพูดกับซิสเตอร์ชาร์ลอตว่าหนูอยู่ที่นี่ไม่ได้เราอยู่ที่นี่ไม่ได้เราต้องไปจากที่นี่หนูไม่ได้ตกลงมาเองมีบางอย่างที่น่ากลัวกำลังตามล่าหนูตามล่าวิญญาณของหนูเพราะหนูอ่อนแอที่สุด ซิสเตอร์ชาร์ลอตพอได้ยินแบบนั้นเธอก็ปลอบเจนิสไปว่าบางสิ่งที่ชั่วร้ายจะตามล่าคนที่มีศรัทธาอ่อนแอเธอมีศรัทธาที่แรงกล้าเธอไม่ได้อ่อนแอเธอแข็งแรงเท่าๆกับเราทุกคนเจนิส ซึ่งคำพูดนั้นก็ทำให้เจนิสรู้สึกสบายใจขึ้นมา ทางด้านของแซมเขาคุยกับเอสเตอร์ว่าเราอาจคิดผิดที่ให้พวกเด็กๆมาอยู่ที่นี่เจนิสอาจไม่ได้ตกลงมาเอง เอสเตอร์ตัดบทด้วยการบอกว่ามันคืออุบัติเหตุก็แค่นั้นคุณควรเปิดใจให้กับพวกเขาบ้านเราเงียบเหงามา12 ปีแล้ว ในตอนหัวค่ำลินดาคุยกับเจนิสอยู่ด้านล่างปลอบใจเธอคุยเล่นกันก่อนที่ซิสเตอร์จะเรียกให้ขึ้นไปนอน เจนิสยังขึ้นไปนอนชั้นบนไม่ได้ทำให้ลินดาต้องกลับขึ้นไปคนเดียวระหว่างทางเธอได้ยินเสียงที่ห้องนอนของแอนนาเบลลินดาเลยมองที่ช่องประตูเข้าไป เธอเห็นตุ๊กตาแอนนาเบลโยกเก้าอี้อยู่ในห้องลินดายืนคิดอยู่พักหนึ่งแล้วเปิดประตูห้องเข้าไป แต่เธอกลับไม่เห็นตุ๊กตาอยู่ตรงนั้นแล้วลินดารีบปิดประตูและกลับไปที่ห้องของตัวเองเธอนั่งเล่นปืนลูกบอลที่เธอหยิบมาจากห้องแอนนาเบลครั้งก่อนลินดายิงลูกบอลออกไปที่มุมมืดระหว่างที่เธอกำลังดึงลูกบอลกลับมา ก็มีบางอย่างกระชากปืนออกจากมือของลินดา ลินดาจ้องมองด้วยความหวาดกลัวแล้วเธอก็ได้ยินเสียงคนวิ่งจากมุมมืดมาทางเธอลินดารีบวิ่งขึ้นไปนอนคลุมโปงอยู่บนเตียงพร้อมมองไปที่มุมมืดอีกครั้ง แล้วไฟในห้องก็ดับลงไปเตียงก็เริ่มสั่น ลินดาก้มลงไปมองด้านล่างก็พบกับรอยเท้าของใครบางคนรอยเท้านั้นเดินหายเข้าไปตรงเตียงของเธอ ลินดาก้มลงมองผ่านช่องข้างเตียงด้านล่างเธอเห็นตุ๊กตาแอนนาเบลนอนอยู่แล้วก็มีมือมาคว้าตุ๊กตาแอนนาเบลไป ลินดาตื่นกลัวเธอรวบรวมความกล้าและนอนหงายขึ้นมองเพดานจนเธอหลับไปตื่นมาในเช้าอีกวัน เช้านี้ด้านนอกตัวบ้านซิสเตอร์ชาร์ลอตได้พาเจนิสออกมาเดินเล่นและระหว่างพูดคุยกันอยู่นั้นก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้นมาจากห้องเอสเตอร์ซิสเตอร์ชาร์ลอตจึงขอตัวเข้าไปด้านใน เจนิสนั่งอยู่ด้านนอกมองดูเพื่อนๆที่อยู่ไกลออกไปช่วยกันตากผ้าแล้วจู่ๆรถเข็นของเธอก็ถูกกระแทกเจนิสตกใจเธอมองไปรอบๆก็ไม่เจอกับใคร แต่ได้เห็นประตูโรงนาเปิดออกทันใดนั้นเองก็มีคนมาจับรถเข็นของเจนิสและเข็นเธอไปทางโรงนา ตอนแรกเจนิสคิดว่าเป็นซิสเตอร์แต่พอจะหันกลับไปมองก็รู้ว่าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่คน มันดันรถเข็นเข้าไปในห้องนั้นเจนิสร่วงลงจากรถเข็นประตูก็กระแทกปิดเจนิสพยายามคลานไปที่รถเข็นอีกครั้งแต่รถเข็นก็ลอยปลิวไปอีกทางข้าวของเริ่มร่วงลงมาเจนิสคลานเข้าไปในแผงไม้แล้วมองไปรอบๆแล้วตอนนั้นเองเธอก็เห็นแอนนาเบลคลานมาทางเธอ แอนนาเบลคลานขึ้นมาค่อมและสำรอกของเหลวสีดำใส่เจนิส เจนิสกรีดร้องสุดเสียงด้วยความกลัวเมื่อทุกคนได้ยินเสียงนั้นก็รีบวิ่งมา ซิสเตอร์ถามไปว่าเจนิสเธอโอเคไหมแต่ก็พบว่าเจนิสนั่งอยู่บนรถเข็นพร้อมกับหันมายิ้มด้วยสีหน้าและแววตาที่เปลี่ยนไป จะพูดออกมาว่าหนูโอเคค่ะ ลินดาที่ตามมาด้วยนั้นด้วยความที่สนิทกันเธอมองหน้าเจนิสที่ดูแปลกไปเธอดูสงสัยปนหวาดกลัว ลินดาเล่าให้เด็กคนอื่นๆฟังว่าวิญญาณเด็กที่ชื่อแอนนาเบลตามล่าเจนิส แต่แครอลที่เพิ่งเข้ามาก็บอกว่าเจนิสคงแค่เรียกร้องความสนใจเท่านั้นมันไม่มีอะไร เช้าวันต่อมาลินดานั่งเหม่ออยู่ตรงระเบียงบ้าน แซมที่เห็นเลยเดินเข้ามาคุยกับเธอพร้อมกับอวดไม้กางเขนในมือว่าอาจเป็นผลงานชิ้นเอกของเขา แซมถามสาวน้อยว่าไม่สบายใจเรื่องอะไรลินดาเลยบอกแซมไปว่าเจนิสบอกกับเธอว่าเห็นลูกสาวของคุณ ตั้งแต่ที่เจนิสเข้าไปในห้องนอนของแอนนาเบลและได้เจอตุ๊กตาที่อยู่ในห้องนั้น ซึ่งนั่นทำให้แซมที่นั่งฟังอยู่โกรธขึ้นมาและพูดว่าตุ๊กตานั้นถูกซ่อนเอาไว้ ห้ามเข้าใกล้ตุ๊กตานั้นเข้าใจไหมแล้วก็เดินออกไป แซมเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับไม้กางเขนเขาได้ยินเสียงฮัมเพลงของใครบางคนที่ดังขึ้นมาจากครัว แซมเดินไปตามเสียงนั้นและเขาก็เห็นตุ๊กตาแอนนาเบลนั่งรออยู่เขาเดินเข้าไปใกล้ๆตุ๊กตาและหยิบกระดาษที่วางไว้ตรงหน้าขึ้นมาอ่านในกระดาษเขียนว่าเจอตัวแล้ว ตอนนั้นเองเจนิสก็เดินมายืนที่ประตูด้านหลังของแซมพอเขามองไปที่เจนิสบรรยากาศรอบๆตัวเจนิสก็เริ่มมืดลงจนตัวเธออยู่ในความมืด ดวงตาของเจนิสเริ่มมีแสงประกายสีขาวออกมาและค่อยๆตัวสูงขึ้นสูงขึ้น แซมที่เห็นอย่างนั้นก็ยื่นไม้กางเขนออกไปและค่อยๆเดินไปทางเจนิส เมื่อเริ่มเข้าใกล้จุดที่เจนิสอยู่มือข้างที่ถือกางเขนของเขานิ้วก็เริ่มถูกหักทีละนิ้วทีละนิ้ว ทางด้านซิสเตอร์ชาร์ลอตที่อยู่นอกบ้านเธอได้ยินเสียงเลยรีบวิ่งเข้ามาซึ่งเธอก็เห็นร่างของแซมที่นอนเสียชีวิตไปแล้ว กลางดึกคืนนั้นลินดาได้แอบเข้าไปขโมยตุ๊กตาแอนนาเบลที่เจนิสวางไว้ข้างๆและตรงไปที่บ่อน้ำเพื่อจะทิ้งมัน ตัวซิสเตอร์ชาร์ลอตที่เห็นก็ตามออกมาและถามว่าเธอจะทำอะไรลินดาเลยบอกไปว่าตุ๊กตาตัวนี้ทำร้ายเจนิสและฆ่าคุณมาลิน หนูกำลังจะกำจัดมันเธอพูดเสร็จก็ปล่อยตุ๊กตาตกลงไปในบ่อน้ำ ซิสเตอร์ชาร์ลอตชวนลินดากลับเข้าไปในบ้าน ลินดามองลงไปในบ่อน้ำอีกครั้งก่อนที่จะกลับทันใดนั้นเองก็มีมือมาดึงที่ไหล่ของลินดาเพื่อจะลากเธอลงไป แต่ซิสเตอร์ชาร์ลอตก็ได้เข้ามาช่วยลินดาได้ทันเธอรีบปิดฝาบ่อน้ำเอาไว้แต่ฝาบ่อน้ำก็ถูกกระแทกจากด้านในเหมือนมีบางอย่างต้องการจะออกมาทั้งคู่เห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งกลับเข้ามาในบ้าน ลินดาวิ่งตรงไปที่เตียงของเจนิสพร้อมพูดว่าฉันกำจัดตุ๊กตาไปแล้วลินดาดึงผ้าห่มของเจนิสออกแต่สิ่งที่อยู่ใต้ผ้าห่มนั้นกลับเป็นตุ๊กตาแอนนาเบลแทนสิ่งที่หายไปคือเจนิส ซิสเตอร์ชาร์ลอตจึงได้บอกทุกคนให้ช่วยกันตามหาเจนิสให้ทั่วหลังจากที่บอกเด็กๆซิสเตอร์เธอก็หยิบตุ๊กตาแอนนาเบลตรงเข้าไปในห้องของเอสเตอร์และถามว่านี่คืออะไรกัน พอเอสเตอร์เห็นตุ๊กตาเธอก็มีท่าทีหวาดกลัวและพูดออกมาว่าเอามันออกไปไกลๆ เอสเตอร์เริ่มเล่าให้ซิสเตอร์ชาร์ลอตฟังว่าหลังจากที่ฉันกับแซมเสียลูกสาวไปเราทั้งสองอธิษฐานและอุทิศตัวให้กับพลังหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราได้เห็นลูกสาวของเราอีกครั้ง หลังจากนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าแอนนาเบลลูกสาวของเราต้องการที่จะติดต่อมาทีละน้อยทีละน้อย เธอขออนุญาตเพื่อจะเข้าสิงในตุ๊กตาเพื่อจะอยู่กับเราตลอดไป และแน่นอนเราอนุญาต แล้วมันก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น เอสเตอร์เล่าต่ออีกว่าช่วงแรกเราเริ่มเห็นลูกของเราถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่เราก็มีความสุขกันมาก แต่หลังจากนั้นนานวันเข้าเราก็รู้สึกว่านั่นไม่ใช่แอนนาเบลลูกสาวของเรามันเริ่มน่ากลัวขึ้นจนวันหนึ่งมันได้กลายร่างเป็นปีศาจที่น่ากลัวและได้ทำร้ายฉัน เอสเตอร์พูดพลางถอดหน้ากากออกเผยให้เห็นบาดแผลที่ถูกทำร้าย เธอพูดต่อสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่ชั่วร้ายมันใช้แอนนาเบลให้เราสับสน พอหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแซมก็ได้ติดต่อไปทางโบสถ์เพื่อช่วยจัดการวิญญาณร้ายตัวนั้น ทางโบสถ์ช่วยขังวิญญาณร้ายไว้ในตุ๊กตาซ่อนมันไว้ในตู้และปิดผนึกมันไว้ด้วยพระคัมภีร์ของพระเจ้ามันเงียบสงบมาหลายปีแล้วฉันคิดว่าการช่วยเหลือเด็กจะชำระล้างบาปของเรามันกลายเป็นว่าเราให้สิ่งที่มันต้องการ ทางด้านเด็กๆที่ได้ออกตามหาเจนิสพวกเธอพบเจนิสนั่งร้องเพลงอยู่ในห้อง พวกเธอแปลกใจที่เจนิสลุกขึ้นยืนและสามารถเดินได้เจนิสลุกขึ้นมาและพูดว่าได้เวลาหยุดการทำบาปกันแล้วแล้วใช้มีดเข้าทำร้ายทุกคน ซิสเตอร์ชาร์ลอตจึงบอกว่าให้ไปตามคนมาช่วยและอยู่รวมกันเข้าไว้เด็กๆจึงโทรไปแจ้งตำรวจ ระหว่างที่ไปหาที่ปลอดภัยอยู่พวกเด็กๆก็เป็นห่วงเอสเตอร์และจะพาเธอหนีไปด้วย แต่ตอนที่เข้าไปในห้องนอนของเอสเตอร์นั้นก็ไม่เจอกับใครแต่พอทุกคนหันไปดูที่ผนัง ก็พบร่างท่อนบนของเอสเตอร์ถูกจับตรึงกับผนัง ทุกคนเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งออกมาจากห้อง ทางด้านซิสเตอร์ชาร์ลอตที่ได้เข้ามาช่วยลินดากับเคท เจนิสก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้าประตูและพูดว่าโปรดให้อภัยให้หนูด้วยเพราะหนูได้ทำบาป ซิสเตอร์ชาร์ลอตเริ่มสวดมนต์เพื่อขับไล่ปีศาจร้ายที่อยู่ตรงหน้าแต่ก็ไม่ได้ผลมันจับซิสเตอร์ลอยขึ้นแล้วเหวี่ยงตัวเธอลอยไปกระแทกผนัง เห็นแบบนั้นลินดากับเคทก็รีบวิ่งออกจากห้องไปแต่ลินดาสะดุดล้มทำให้เธอถูกลากเข้าไปในความมืด ลินดาตะโกนบอกกับเคทว่าหนีไปไปหาคนมาช่วย ตัวเคทวิ่งหนีออกมาหาคนอื่นๆที่กำลังสตาร์ทรถเพื่อหนีออกไป แต่รถก็สตาร์ทไม่ติดทำให้ทุกคนคิดที่จะไปหลบในโรงนาแทน แคโรลเข้าไปก่อนแต่คนที่เหลือยังไม่ได้เข้าไป เพราะเห็นว่าหุ่นไล่กาที่ตอนแรกอยู่ด้านนอกตอนนี้มันย้ายเข้ามาอยู่ด้านใน แล้วตอนนั้นเองประตูก็ปิดขังแคโรลไว้ในนั้นคนเดียว แคโรลกลัวมากเธอเรียกให้แนนซี่เปิดประตูให้แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา รอบข้างเงียบสงัดแคโรลเดินไปหยิบขวานที่อยู่ตรงนั้นขึ้นมา แล้วตอนนั้นไฟในโรงนาก็เริ่มติดติดดับๆหุ่นไล่กาเริ่มขยับมันฉีกผ้าที่คลุมหัวออกและบีบหลอดไฟในโรงนาให้แตกไปทีละดวงทีละดวง แคโรลรีบวิ่งมาที่หลอดไฟดวงสุดท้ายเธอไม่อยากให้มันดับไป แต่พอจะหันไปมองอีกทางปีศาจมันก็เอื้อมมือมาบีบหลอดไฟจนแตก ตัวมันเกาะอยู่บนเพดานแคโรลตกใจล้มลงไปบนพื้น ปีศาจตัวนั้นมันโรยตัวลงมาแคโรลตกใจมากเธอร้องออกมาและรีบวิ่งหนีไปอีกห้องของโรงนาเธอล็อกประตูแต่มันก็กระแทกประตูพยายามจะเข้ามา เธอนั่งวิงวอนต่อพระเจ้าพระเจ้าช่วยลูกด้วยช่วยลูกทีช่วยด้วยช่วยด้วย ทันใดนั้นก็มีมือมาจับที่แขนของแคโรลแนนซี่มาช่วยเธอและพาออกจากโรงนา ทางลินดาพอรู้สึกตัวเธอรีบเข้ามาในห้องและล็อกประตูเอาไว้ ลินดาเธอเหลือบไปเห็นลิฟต์ส่งอาหารในห้องนั้นเธอเลยเข้าไปในลิฟต์และเลื่อนตัวลงไปที่ห้องชั้นล่าง เธอหยิบไฟฉายส่องไปรอบๆห้องก็เจอกับร่างของเอสเตอร์ แล้วร่างนั้นก็คลานอย่างเร็วเข้ามาทางเธอลินดาเห็นแบบนั้นเธอก็รีบกลับขึ้นลิฟต์และดึงตัวกลับขึ้นไป แต่ลิฟต์ก็เหมือนติดอะไรบางอย่างเธอเลยมองผ่านช่องลงไปก็เห็นเจนิสกำลังไต่เชือกขึ้นมา แล้วก็มีมือสีดำน่ากลัวโผล่มาดึงลิฟต์เอาไว้ ลินดาเลยรีบคว้าไฟฉายและฟาดไปมือนั้นเลยหลุดลินดารีบดึงตัวกลับขึ้นไปแล้วปิดประตูลิฟต์เธอออกมานอกห้องก็เห็นเจนิสยืนรออยู่ด้านล่างตรงปลายบันไดและกำลังขึ้นมาหาเธอ ลินดาหันหลังกลับและหนีเข้าไปในห้องของแอนนาเบล เธอเข้าไปอยู่ในตู้ที่ขังตุ๊กตาแอนนาเบลไว้ เธอแอบมองเจนิสผ่านรูประตู แต่พอจะหันกลับไปอีกครั้งก็เห็นตุ๊กตาแอนนาเบลนั่งอยู่ในนั้นกับเธอด้วย ลินดาพยายามข่มใจเดินเข้าไปใช้มือของเธอหันหน้าตุ๊กตาไปอีกทาง แต่ตอนนั้นเองเจนิสก็เปิดประตูมาพร้อมกับพูดว่าเจอแกแล้ว และกำลังจะใช้มีดแทงลินดา แล้วตอนนั้นซิสเตอร์ชาร์ลอตก็ได้เข้ามาพร้อมกับตุ๊กตาแอนนาเบลและเรียกเจนิส ตัวเจนิสก็รีบลุกขึ้นมาพร้อมแทงซิสเตอร์ แต่ตัวซิสเตอร์ก็เอาตุ๊กตาแอนนาเบลมารับมีดแทน เธอพูดกับเจนิสว่ายกโทษให้ฉันนะ พร้อมกับใส่สร้อยกางเขนไว้ที่คอของเจนิสและดันเธอขังไว้ในตู้พร้อมกับตุ๊กตา เจนิสกรีดร้องออกมาปล่อยฉันออกไป และทุกอย่างในบ้านก็เริ่มสั่น ไฟเริ่มกระพริบติดติดดับดับข้าวของเคลื่อนที่ไปมาอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนรีบรวมตัวกันที่นอกบ้าน แล้วตอนนั้นเองไฟทุกดวงก็แตกออกพร้อมกัน และเมื่อทุกอย่างสงบลง ตำรวจก็มาถึง พวกเขาเข้าไปค้นหาเจนิสแต่ก็ไม่เจอตัวเธอ พวกเขาเจอแต่รูบนผนังตู้ และตุ๊กตาแอนนาเบลที่ถูกทิ้งไว้ในนั้น ตำรวจจึงได้บอกกับซิสเตอร์ชาร์ลอตว่าเธอยังเด็กไม่น่าไปไหนได้ไกล เราจะพยายามตามหาตัวเธอให้ได้ ที่หน้าบ้านหลวงพ่อได้ถือตุ๊กตาแอนนาเบลออกมาและพูดว่าตุ๊กตาเคยเป็นทางผ่านของวิญญาณร้าย แต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ตุ๊กตาแล้ว มีใครอยากได้ตุ๊กตาไหม แน่นอนคงไม่มีใครอยากจะเก็บไว้แน่ๆ หลังจากเหตุการณ์คลี่คลายลง ทุกคนก็ได้ออกจากบ้าน จากนั้นตัดภาพมาในบ้านของเด็กกำพร้าเซนต์โยอาคิม ได้มีสองสามีภรรยาต้องการที่จะรับอุปการะเด็ก ซิสเตอร์ของที่นั่นก็ได้พาพวกเขามายังห้องห้องหนึ่งเพื่อพบเด็กสาวคนหนึ่ง เธอแนะนำตัวว่าหนูชื่อแอนนาเบล ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองคนรับอุปการะเด็กสาวแอนนาเบลคนนั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง ANNABELLE Creation กำเนิดตุ๊กตาผี เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวผมค่อนข้างชอบนะครับ ผมรู้สึกว่าหนังในจักรวาลนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลย น่ากลัวทุกเรื่องเลย แต่ตอนแรกก่อนจะดูเนี่ยผมก็ไปคิดถึงหนังตุ๊กตาผีอีกเรื่องสมัยก่อนนะครับ หนังชักกี้ที่เป็นตุ๊กตาถือมีดไล่ฆ่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวแอนนาเบลในเรื่องเนี่ยถูกใช้แค่เป็นสื่อให้กับวิญญาณร้ายเท่านั้น จริงๆ แล้ววิญญาณร้ายน่ากลัวกว่านั้นเยอะเลย ซึ่งตัวละครที่ผมชื่นชอบเนี่ยก็จะเป็นตัวลินดา เธอดูสู้ดีอะครับ เธอกลัว แต่เธอก็ลุยเหมือนกัน ทำให้เรารู้สึกลุ้นตามไปด้วย แล้วทุกคนล่ะครับ คิดยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ตัวผมสัญญาว่าจะหาหนังเรื่องใหม่ๆมาสปอยทุกคนฟังกันอย่างแน่นอน ถึงแม้ช่วงนี้มันจะยากมากๆ จนแทบน้ำตาไหลก็ตาม และผมก็ต้องขอบคุณทุกความคิดเห็น ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนมาคอมเมนต์ให้กันนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ